สวัสดีครับ ผมฮาซัน และนี่น้องชายผมฮุสเซน
สวัสดี
นี่คือเรื่องราวของพวกเราทั้งสองคน เพื่อนๆจะฟังเรื่องราวของพวกเราไหมฮ่าฮ่าโอเค นั่งนั่งนั่งแรกๆเรื่องเป็นแบบนี้นะ อืม อุสฮุสเซนฮุสเซน ตอนนั้นเรากำลังนั่งเล่นลูกแก้วอยู่
ใช่ใช่ใช่
อืม อืม
ฮะ อาซานมักริบ ไป กลับบ้านกันเถอะ
ฮัสซัน ฮุเซน
เดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อน
เร็วเข้า อาบน้ำแล้วไปเรียนอัลกุรอาน
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ประกาศจากสำนักจุฬาราชมนตรี ว่าด้วยเรื่องการถือศีลอด กำหนดให้วันพรุ่งนี้เป็นวันถือศีลอด
พี่สาวเปิดทีวีช่องไหนนั้น
วันแรกของเดือนรอมฎอน
ช่องเก้าจ้ะ
จึงประกาศมาเพื่อให้พี่น้องได้รับทราบโดยทั่วกัน
อ๋อ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ยาย พรุ่งนี้บวช
อืม อ่า หลานทั้งสองก็ต้องบวชด้วย
บวช
อ๋อได้ได้ได้
บวชคืออะไรเหรอจ๊ะยาย
บวชคือเราไม่สามารถกินและดื่มได้ตั้งแต่เช้าถึงเย็น เข้าใจไหม
ฮะกินไม่ได้แล้วไม่ตายเหรอ
ไม่ตายหรอกน่า
ทำไมเราต้องบวชด้วยล่ะยาย
คนอิสลามวาญิบต้องบวช อัลลอฮ์สั่งมา เพื่อเราจะได้รู้ความรู้สึกของคนที่หิว
แต่ยาย เราทั้งสองคนยังเล็กอยู่เลยนะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่แล้ว ตอนเด็กนี่แหละจะต้องฝึกบวช
ใช่ใช่ใช่
อ่า คืนนี้นอนเร็วๆ พรุ่งนี้ต้องตื่นมากินซาโฮร์
อุ๊ย แล้วซาโฮคืออะไรหรือยาย
ซาโฮร์คือ เราตื่นตอนหัวรุ่ง เรากิน เราดื่ม เพื่อไม่ให้เรารู้สึกหิว เวลาเราบวช อ้าว กินเร็วๆเข้า
ฮัสซัน ฮุเซน ลุกขึ้นมากินเช้า
ไปเถอะซอเฟีย เดี๋ยวยายปลุกเอง
จ้ะยาย
ฮัสซัน ฮุสเซน ลุกลุกลุก เร็วเข้า อ้าว นั่งนั่ง
เอ้า ทั้งสองคนไปล้างหน้าแปรงฟันก่อน
ไปล้างหน้าแปรงฟันให้สะอาดแล้วกลับมากินข้าว
กินให้อิ่ม แล้วก็เนียดด้วยนะ
อืม จะเนียดยังไงเหรอจ๊ะยาย
ฮะ บิสมิลลาห์ก่อน
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม นะวัยตุซอมะกอดินอัลอาดาอิฟัดดีรอมฎอนะอะลาฮาซิฮิสซะนะติลิลลาฮิตะอาลา
นั้น เราเพิ่งเข้าใจเกี่ยวกับการบวช
ใช่ใช่ใช่
เพื่อนๆอยากจะฟังอีกไหม
ฟังฟัง
ฮะ วันนี้เป็นวันแรกที่เราบวช
เอ๊ะ พี่สาว อาหารเช้าไม่มีเหรอ
หาย วันนี้ทั้งสองบวช จะกินได้ไง
งั้นก็กินไม่ได้อะสิ
ใช่แล้ว ต้องรอเวลาที่จะเปิดบวช
ไม่เป็นไร งั้นพวกเราไปเล่นกันก่อน ไปไป
อย่าไปเล่นกลางแดดล่ะ
รู้แล้วนะ นึกว่าเราทั้งสองคนเป็นเด็กเล็กหรือไง เย้ ชนะแล้ว ชนะแล้ว ฮ่าเหนื่อยจังเลย
ฮ่า นายทั้งสองชนะ เดี๋ยวฉันเลี้ยงน้ำเอง
ดีดีดี
นายทั้งสองบวชไม่ใช่หรอ
ใช่ใช่
อัลลอฮ์ ไม่เป็นไรหรอก ไม่มีใครรู้
ไม่ได้นะ อัลลอฮ์ทรงรู้ เดี๋ยวอัลลอฮ์โกรธ
ใช่ถูกต้องถูกต้อง งั้นเรากลับบ้านกัน
โอเค
อย่าลืมพรุ่งนี้เรามาเล่นกันใหม่นะ พี่สาวกินได้หรือยัง
ยัง อีกนานเลย
หมดสนุกแล้วจะทำอะไรอีกหิวแล้วนะเนี่ย
ใช่แล้ว
อ้าว นอนซะแล้ว เมื่อกี้ยังทะเลาะกันอยู่เลย
รอนานทีเดียวกว่าจะได้เปิดบวชเนี่ยว่าไหมฮุเซน เฮ้อเหนื่อยมากจนทำให้เราสองคนเนี่ยหลับไปเลย
ฮ่าฮ่าใช่ใช่ใช่
เพื่อนๆอยากรู้ไหมว่าจะเกิดอะไรขึ้นอีก
เอเอาเอาเกิดอะไรขึ้นอีกนะ
อืมตอนนั้นเนี่ยนายอะหลับอยู่
ฮ่าฮ่าฮ่าใช่ใช่ใช่
หอมจังฮุเซนฮุเซน ลุกขึ้นมาเร็ว
ฮะ ว้าว
ว้าวของกินเยอะแยะเลยน่าอร่อยจัง
ยายกินได้ยังยายได้ยังได้ยัง
ฮ่า
เอ้ย อย่าเพิ่งแตะ
ยังกินไม่ได้ เราต้องรอเขาอาซานมักริบก่อน เอาละ ตอนนี้ไปอาบน้ำก่อนนะ
อาหรอเมื่อไหร่จะได้กินอ่ะหิวจะแย่อยู่แล้ว
ทั้งสองกำลังดูอะไรกันอยู่หรอ
ก็นี่ไงดูทีวีอยู่รอเวลาเขาอาสานมักริบ
จริงหรือ ไม่จำเป็นหรอกที่ทั้งสองจะต้องรอเวลาอาสาน
อ๋อเหรอพี่สาวคนนี้หนวกหูจริงทำอย่างกับเราไม่รู้
เอาล่ะ เอาล่ะ มามา เขาจะเปิดบวชแล้ว
ฮะ
ฮ่า เอ้ว เอาไป อืม
เอาล่ะ เปิดบวชได้แล้ว
ฮ่าฮ่าเย่เย่กินได้แล้ว
รอก่อน อ่านดุอาก่อน
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อามีน
เฮ้ย สั้นจัง นั่นมันดุอาคนหิว เอาละ อ่านให้ถูก
อัลลอฮุมมะละกะซุมตุวะบิกะอามันตุวะอะลาริสกิกะอัฟตัตุบิเราะห์มะติกะอายาอัรฮามัรรอฮิมีน อามีน
อืมอืม
ฮุสเซน ดื่มน้ำก่อน อี
อืม อร่อยจังเลย ขอบคุณพระเจ้าที่บวชหมดเร็ว
เอ๊ะ พรุ่งนี้ต้องบวชอีก
ฮะ ไม่ใช่วันเดียวเหรอ
ไม่ใช่ที่รัก หนึ่งเดือนจ้ะ
ฮะ แบบนี้ตายกันพอดี
อี ยายจะแต่งตัวก่อนนะ จะไปละหมาดตะเราะเวียะฮ์
ไปด้วยไปด้วย
งั้นไปแต่งตัวเร็วเข้า อี หลับซะแล้ว น่าสงสารหลานฉัน เหนื่อยกับการบวชแค่วันเดียว
ไม่เป็นไร ยายไปเถอะ เดี๋ยวฉันดูน้องๆเอง
คืนนั้นเรากินกันเยอะจริงๆ อร่อยด้วย อร่อยไหมฮุเซน
อร่อยอร่อย ฮ่าฮ่านั่นแค่หนึ่งวันที่เราบวช
หลังจากที่เราเปิดบวชวันแรกนั้น เราสองคนก็นอน
ไม่ไปมัสยิดด้วย
ฮ่า แต่วันที่สอง
เราก็นอนอีก
อุ๊บ น้องอย่าบอกให้เขารู้สิ วันพรุ่งนี้เราจะไปมัสยิดใช่ไหมฮุเซน
ใช่ใช่ใช่
พี่สาวเร็วๆหน่อย เราจะไปละหมาดกันแล้ว
รอก่อนสิจ๊ะ
อาหรอกำลังปะแป้งอีกเลยนั้น
อืมใช่ใช่ใช่ ยายละหมาดตะเราะเวียะห์คืออะไรยาย
เออ ละหมาดตะเราะเวียะฮ์นี่มีแค่เฉพาะเดือนบวชอย่างเดียว ใครทำเยอะจะได้ผลบุญมากมาย
อ๋อ แบบนี้นี่เอง
เข้าใจไหม
อืมอืม
ว้าวพี่สาวสวยจังเลย
ว้าวพี่สาวสวยจังเลย
อิ
ฮ่า
อ่าอ่าอ่าหลานทั้งสอง อย่าเสียงดังละ ตอนที่อยู่มัสยิดนะ
อืม จ้ายาย
ถ้าทั้งสองเสียงดังระวังจะโดน
อ่า ไปเร็วเข้า จะเข้าเวลาละหมาดแล้ว
ว้าว คนเยอะจัง
ฮัสซัน ฮุเซน สวัสดี
อ้าว อาหมันกับอิมานก็มาด้วย
ว้าวเงินนายเยอะนะอามานรวยนะนาย
ก็งั้นแหละ ฉันบวชหนึ่งวันได้ตั้งสิบบาท
ทำไมเราไม่ได้ตังค์ล่ะฮุเซน
อี อ๋อเหรอเราก็บวชเต็มวันนี่นะ
ฮะ พวกนายบวชเต็มวัน ฉันบวชแค่ครึ่งวันเอง แถมยังกินอิ่มซะด้วย
ได้เหรอ แบบนั้น
ช่างมันเถอะ เราไปเล่นกันดีกว่า
โอเค มาเร็วเรามาเล่นละน้อยออกกันก่อน
นอ อย
بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم.
อีกนานเหรอฮัสซัน
เวลาละหมาดพูดไม่ได้
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์
อู้อู้
เอ๊ะ อี
ฟัศลัมมินัลลอฮิวะนิอ์มะฮ์วะมัฆฟิเราะตุฮุวะเราะห์มะฮ์
ลุงไม่ได้ละหมาดหรอ
นั่นเป็นแค่ละหมาดสุนัตเอง
แต่คนอื่นละหมาดนะ
ฮะ แย่แล้ว ลุงก็บาปนะสิ
อี เด็กๆหนีไปเล่นที่อื่นไป อย่ามากวนนะ เฮ้อ
อามานเร็วๆอามาน
เล่นด้วยเล่นด้วยเล่นด้ว้ย
โอ นายจะไม่เล่นแล้วเหรอ ยากจริงเล่นแบบนี้ ฉันเล่นแพ้ทุกที
ไม่เป็นไร เรามาเล่นอย่างอื่นต่อ
อ๋อ นึกออกแล้ว ฮะ ยาอัลลอฮ์หลานฉัน อืม อ่า พร้อมนะ เอาละนะ
หืม
คืนนั้นน่ะเราโดนพี่สาวตีหนักมากเลยนะ
ใช่ใช่หนักหนัก
ฮ่าฮ่าแต่หลังจากคืนนั้นน่ะเราก็ไม่ได้เล่นกันอีกเลยเราสองคนเนี่ยละหมาดกันอย่างเดียว
ใช่ใช่
แรกบวชอ่ะแน่นอนว่ามันหนักแต่เวลาผ่านไปไม่นานอ่ะก็ลายอแล้ว
ฮ่าฮ่าฮ่าแป๊บเดียวเองนะ การบวชเนี่ย